สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับวันนี้มาสอนการเพิ่มการกดหัวใจหรือว่าเพิ่มยอดการถูกใจของตัว TikTok นะแล้วก็มาที่ตัว TikTok กันก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็มาหาช่องครับหรือว่าคลิปที่เราต้องการปั๊มนั่นเองนะ สมมติว่าผมทำการปั๊มอของช่องนี้แล้วกันนะแล้วก็มาดูครับว่าคลิปไหนที่ยังมีหัวใจน้อยๆอยู่นะครับอ่ะ สมมติว่าผมทำการปั๊มคลิปนี้แล้วกันนะก็หัวใจเดิมอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าหัวใจครับแล้วก็เป็นการคัดลอกลิงก์นี้เข้ามานะเราก็ใช้ลิงก์ในการปั๊มนะไม่ต้องใช้รหัสผ่านแล้วก็ไม่ต้องใช้ใดๆทั้งสิ้นในการปั๊มนะเพียงแค่ใช้ลิงก์ตรงนี้ในการปั๊มก็สามารถปั๊มได้แล้วเนาะ ปลอดภัยแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับรหัสผ่านเนาะ แล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับเพื่อนๆก็กดสมัครสมาชิกก่อนนะใครที่ไม่เคยสมัครสมาชิกครับตอนนี้ก็กรอกชื่อใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านการสมัครนะของช่องนี้ก็ติ๊กไปถูกแล้วก็กดสมัครสมาชิกไว้เนาะ ในส่วนนี้ผมก็สมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆก็กดชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครเมื่อกี้นะแล้วก็กดลงชื่อใช้งานไปนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นการลงชื่อใช้งานเรียบร้อยแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการต่างๆที่ใช้กันมากมายเนาะก็จะมีส่วนตัว Facebook นะครับ YouTube TikTok Instagram นะครับต่างๆมากมายนะเราก็จะไปที่ตัว TikTok บริการแนะนำนะครับเราใช้ส่วนของ TikTok เนาะแล้วก็กดไปตรงบริการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบริการต่างๆของ TikTok ทั้งหมดนะจะเป็นการเพิ่มติดตามนะครับเป็นการปั๊มยอดวิวหรือว่าปั๊มยอดต่างๆทั้งหมดเนาะ ก็สามารถมาเลือกใช้งานบริการที่ต้องการใช้งานได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้เราก็จะเริ่มไปที่การปั๊มคนถูกใจนะครับของคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับแล้วก็มาเอาลิงก์ที่เราเราเมื่อกี้นะกดวางลงไปได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณการปั๊มนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะแล้วก็จะปั๊มดูประมาณหนึ่งร้อยครับแล้วก็ใส่จำนวนหนึ่งร้อยนะแล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ อ่ะถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็คือระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วก็รอยอดแล้วเคลื่อนสักครู่เนาะก็ใช้เวลาในการปั๊มอยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้านาทีครับไม่เกินนี้ระบบทำการเพิ่มยอดให้เราโดยอัตโนมัติครับตัวนี้ก็จะเป็นบริการของเราเนาะ แล้วก็จะเป็นลิงก์ของเราครับอันนี้ก็เป็นปริมาณครับหนึ่งร้อยที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้เนาะ แล้วก็กลับมาดูครับตอนนี้ก็คนกดหัวใจอยู่ที่ของเดิมประมาณ สามสิบเก้าหัวใจครับก็สามารถกด refresh ดูเลยว่าตัวนี้หัวใจเราขึ้นยังครับจากที่เราปั๊มไว้เนาะโอเคตัวนี้ขึ้นมาเก้าสิบหกหัวใจครับก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยเนาะ นี่นะครับผมนะหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่นะครับหนึ่งร้อยเท่าไหร่หกสิบสี่ครับก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยคือว่าทำงานรวดเร็วเนาะเรียบร้อยแล้วครับก็ใครที่ใช้งานตัวเว็บไซต์ผมจะแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ครับสำหรับตัวเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์ดีๆแบบนี้เนาะแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องเปิดการมองเห็นของช่องเราหรือว่าคลิปเราที่เราปั๊มไปเมื่อกี้เนาะไม่ต้องห่วงว่าปั๊มไปแล้วจะส่งผลกระทบอะไรไหมเพราะอย่าลืมว่าเราไม่ใช้รหัสผ่านนะก็คือปลอดภัยแน่นอนแล้วก็เป็นเขาจริงที่มากดยอดไลค์ให้เรานั่นเองครับนะ นำมาสอนการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์ก่อนนะครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตรงนี้ก็กดการเติมเงินตรงนี้ผมก็เป็นช่องทางการเติมเงินโดยตรงครับมีตัวสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับแล้วก็ TrueMoney Wallet ครับ อั่งเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะหรือว่าช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทางเติมเงินผ่านอ่า เหรียญนะครับสกุลเงินดิจิตอลอะไรต่างๆก็สามารถมาเติมเงินในที่ตรงนี้ได้นะตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมต่างๆครับนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากใช้งานผมก็จะเติมอ่าแปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์มาให้นะสำหรับตัว description นะว่าตัวอ่าเว็บปั้มไลค์ดีๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนก็มาดูที่การแนะนำเพื่อนตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนโดยตรงเนาะก็สามารถคัดลอกลิงก์ที่เว็บไซต์ออกให้ครับแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนนะตั้งแต่ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็ค่าแนะนำอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะยิ่งแนะนำเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับผมเนาะ ก็ใครที่อยากเป็นเจ้าของเว็บไซต์ปั้มไลค์ครับก็มาดูที่ตรงนี้ครับเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ก็สามารถเปิดเว็บไซต์ปั้มไลค์เป็นของตัวเองได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆนะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองครับใครที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์ก็สามารถมาใช้งานในที่ตรงนี้ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไว้เพียงเท่านี้ในการทำการเพิ่มยอดของ TikTok นะก็ตอนนี้ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสองร้อยกว่านะโอเคครับก็ถือว่าเปิดการมองเห็นเรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม